มีปริศนาอะไรอีกเนี่ย เป็นรูปผู้หญิง เออ แล้วก็ผู้ชาย เออ แต่ว่ามันมีรูปผู้หญิงตรงกลางอ่ะ ที่เป็นตัวใหญ่ตรงเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ แล้วห้องนี้มันให้ทำอะไรอ่ะ เอ้ย แต่ว่าทางไปต่อมันอยู่ข้างล่างอ่ะ ทางไปต่ออยู่ข้างล่าง ผมต้องไปยังไงต่อ ขึ้นเหรอ มันก็ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ เออ ไหนกลับไปห้องห้องเดิมดิ สำรวจ สำรวจ ไม่มี เอ๊ะ ห้องนี้เปิดได้ยัง ไหนดูดิ เนี่ยประตูห้องเนี้ย เปิดไม่ได้ ทำไงวะ หรือเราต้องขึ้นไปปิดน้ำก่อน ปิดน้ำแล้ว เนี่ย ตรงเนี้ยมันเหมือนพยายามจะบอกใบ้อะไรบางอย่างนะ แต่ว่าทางไปต่อมันอยู่ตรงไหน หาตรงนี้ก็ไม่มี เนี่ยสำรวจตรงนี้มันก็ไม่มีอะไร ฮะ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  เดี๋ยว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  ปีนเหรอ โอ้โห งานปีนกำแพงก็มาว่ะ เออ ก็ถึงว่าอยู่ทำไมกำแพงมันดูแปลกๆอ่ะ อืม อ๋อ ให้ปีนขึ้นไปโอเค อ๋อ นี่ไง มีรูให้เข้าไป น่าจะให้เข้าไปเก็บกล่องมั้ง โอ้โห ทางแคบว่ะ อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอกลับไปดูฝั่งนู้นก่อน เผื่อมันให้ไปเก็บกล่อง เออ ไอตอนปีนป่ายเมื่อกี้ คือห้ามเลยนะ ห้ามวิ่งเด็ดขาด กดทีเดียว ห้ามกดสองที อ๋อ ปีนนี้ เออ แล้วก็ลงมา ไหนเราเข้าไปที่รูนี้ดิ เฮ้ย เก็บกล่องจริงด้วย โอ้ โนมาอยู่นี่กันหมด เฮ้ย เมื่อกี้ผมเก็บไปได้กี่ตัวนี่ ลืมดู เออ ผมก็จำไม่ได้ละ โอเค เรากลับขึ้นไปข้างบนก่อน กดทีเดียวนะ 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 โอเค มันเก็บอะไรอ่ะ เอาวะ มาห้องนี้ อื้อหือ เด็กๆกำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ ดินเนอร์เหรอ โอ้โห แต่ว่ามีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อ้าว ไปไงวะ ฮะ เก็บ โอ้โห <laughs> โอ้โห ยังโหด ขึ้นไป เฮ้ย โอ้โห ฝ่าไปอย่างนี้เลยเหรอวะ เอ๊ะ พวกนี้เป็นตุ๊กตาหุ่นกันหมดไหม เออ น่าจะเป็นตุ๊กตากันหมดนะ เพราะมันไม่ขยับเลย แต่ถ้าขยับก็ไม่ใช่ละ <laughs> โอเค มาทางนี้ ฮะ อ๋อ กด เออ กด กดอีก เออ กดไหม เออ โอเคครับ อ่า อันนี้ง่ายอยู่ อุ้ยอุ้ย อะไรวะ ฮะ อะไรอ่ะ ทีวีเหรอ อ๋อ ทีวี เขานั่งดูอะไรกันน่ะ เฮ้ย มันจะตื่นหรือเปล่าวะ ไม่นะ มีอะไรให้กดหรือเปล่า ฮะ นั่งดูทีวี คืออะไร ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ หลบ หลบใครก่อน เข้ากล่อง เอ๊ะ หรือว่าผมต้องไปปิดทีวี ใช่ไหม โอ้โห ใช่แน่เลย ผมว่าต้องปิดทีวีแล้วก็เข้าไปหลบที่กล่องปะ โอเค ลองดู ไปไป มาเลย กลับไป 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 เข้ากล่อง เข้ากล่องก่อน เข้ากล่อง เอาแล้วมันมา ฮะ เอ้า โอ้ย สงสัยต้องหลบเข้าตู้ว่ะ หลบหลบหลบเข้าตู้ เข้าตู้ เข้าตู้ เออ เฮ้ย มันเห็นไหมวะ เอาวะ ฮะ เอ้า ไอตอนหันน่ะ ผมว่าน่าจะให้รีบไปเลย หรือว่าลองดูก่อนไหม ลอง หมายถึงว่าลองหลบดูก่อนอะแต่ดูทรงเหมือนจะให้เราหนีเลยอะเออ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปหลบก่อน มันมาแล้ว แล้วถือกาน้ำมา โอเค เอ้า ไม่ได้ ต้องหลบก่อน เออ ทีวีนี่อยู่ทุกภาคเลยนะ ทั้งภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม อ้าว ผมว่าต้องหลบขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเลยเออ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนไปข้างบน ข้างบนเท่านั้นข้างบนคือคำตอบ เอาขึ้นไปสิซิกซิกซิก เอา หรือว่า หรือว่า เราต้องทำเนียน ทำเนียนเหรอ ทำเนียนเหรอเอ้ยแล้วเราจะรอดเหรอ ทำเนียนว่าเราเป็นตุ๊กตาเนี่ยนะ ใช่เหรอ ฮะ เฮ้ย ใช่จริงด้วย เอา <laughs> โอ้โหอย่างเนียน โอ้โห มันไม่รู้ได้ไงวะ โอ้โห โคตรเนียนไปดีกว่า มันไป โอ้โหอย่างเนียนว่ะ เออ โอเคแล้วเราต้องไปห้องไหนต่อ ห้องนี้ปะห้องนี้ยังไม่ได้ ห้องนี้ก็ยังไปไม่ได้ เอ๊ะแต่มันมีทางให้ไปข้างล่างอ่ะ เฮ้ย อ๋อลากลากลากลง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 เออ เอออ๋อนี่ไงรูรูให้เข้าไป เอาว่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แสดงว่าใกล้จบละ อะไรวะ เฮ้ย ใครอะ ทรงเหมือนแต่งตัวโอ้โหสดกาแฟ โอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆไป อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้จบละเออผมว่าเล่นให้จบเลยแล้วกัน มาทางนี้ มีตัวโน้ต โอ้โห puzzle อะไรอีกเนี่ย จะต้องไขปริศนาอะไรอีกหรือเปล่า โอเคปีนขึ้นไปก่อน ขึ้น ไม่เห็นมีอะไร ไหนมาตรงนี้สิ ก็ไม่มีอะไร ให้ทำอะไรวะ กดรอบๆก็ไม่มีอะไร หรือว่าต้องให้เล่นเปียโน คำถามคือ ให้กูเล่นอะไร มันจะปลดล็อกอะไรหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่มีอ่ะ ผมว่าก็คงให้เล่นเปียโนเนี่ยแหละ ทำอะไรวะ เอาใหม่ดิ เอาเอาเอา หรือว่า พอเล่น จนสุดตรงนี้แล้วอ่ะให้ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวนะ เอาเอาเอายัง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  เออ อ๋อโอ้ คือเราต้องเล่นแบบเนี่ยจากต่ำสุดไปสูงสุดแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนแล้วกลับมาเล่นใหม่อ๋อโอเค โอ้ย มันไม่ใช่เวอร์ชั่นคอมไง ถ้าเวอร์ชั่นคอมอ่ะมันจะมีปลดล็อกอะไรอ่ะคือเล่น คือต่อให้เล่นมั่วๆมันจะมีปลดล็อกไง แต่อันเนี้ยมันดูจริงจังไปหน่อย <laughs> โอเค อะไรอ่ะ เอาละปริศนาให้ฉุดคิดอีกละ ฮะ อ๋อ อ๋อโอเคได้แล้วเออ โอ้โห กดไปกดมา กดไม่รู้กี่ปุ่มกี่ครั้ง ได้แล้วครับ เรามาที่ห้องนี้โอ้โห รูปภาพ มันบ่นอะไรอ่ะ บ่นอะไรวะ มันบ่นว่าพวกแกไม่ทำความสะอาดกันบ้างเลยเหรอฮะเห็นไหมนี่ว่ามันสกปรกอ่ะ อ้าว ไปแล้ว โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ย อือหือ เสียงดังขนาดนี้มันไม่ได้ยินเลยเหรอวะ มันลงได้สองทางปะอ๋อได้ทางเดียวโอเคไปทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจก่อน เอ้ยทางนี้ไปได้ มันประตูเปิดอ้าไว้อยู่อะ ไปได้ปะไปไม่ได้โอเคงั้นไปทางนี้ โอ้โหมันมา ต้องหนีเหรอ ตรงนี้ต้องหนีอ่ะ โอเคหนีครับ อุ๊ย อ้าว อ้าว โอเคโอเค หยุดก่อนหยุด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  เอา ตรงนี้ไปไงอะ ฮะ อ้าว วิ่งวิ่งวิ่งต้องวิ่ง เออแล้วก็มาทางนี้ อ้าว ก็บอกให้วิ่งไง หรือว่าวิ่งเลยวิ่งรัวๆเลยไป เอา เอา อะไรวะ อ๋อโอเคต้องค่อยๆไป เออ แล้วมานี้ โอเคไปเลย โอ้โหอะไรอ้าย โอ้โห มึงดักกันอย่างนี้เลยเหรอวะ เอ้ย เสียเวลาตรงนี้ ค่อนข้างนานอยู่นะคุณผู้ชม อืมโอเค ขึ้นไป ขึ้น ไอ้นั่นมันจะตามมายังวะ เออแต่เราเรารีบไปก่อนขึ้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 นเอ้าขึ้นไม่ได้ ขึ้น โอ้โห โอเคโอ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้แสดงว่าเราต้องรีบไปมันมาแล้ว ตกใจเลยเฮียโอ้โห jump scare มาทางนี้ก่อน ลุก ขึ้นขึ้นไปเลยเออ ไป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 มันจะตามมาแล้วมันตามมาแล้วเร็วเร็วลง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 สิลง เออ ทางเนาะ เฮ้ยน้อง น้อง พักไปไปเร็ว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 เอาเอาต่อไหมต่อไหมต่อไหม เอ้ยไฟฟ้าอะไรอะไร อะไร ขึ้นเอ้าไอ้ คืออะไร เอาเอาเร็วไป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  เอาสงสัยต้องปีนปีนหมายถึงให้น้องช่วยปีนโอเคจับขึ้นสับ สับเร็ว เออ อ้าวแล้วกูอะ ไอ้ ไอ้เหี้ยมึงไม่รอกูเลยอะเอ้า โอ้โห ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปสับก่อนขึ้นไปสับเร็ว โอเค ลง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 ไอ้ไอ้ซิกไอ้ซิกมึงไม่ลงล่ะ เฮ้ยมัน เอ้าลงยังไงวะ ลงไงวะ เอ้าลงไงอ๋อโอเคไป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 เร็ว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 โอ้ยบังคับเยอะเอ้าซ้ายโอ้โอเค เอ้ยปีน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 เอ้าไอ้เหี้ย โอ้ยกูเป็นเริ่มตรงนี้เลยเหรอวะอ๋ออ๋อไม่ต้องไม่ต้องโอเคค่อยๆไปค่อยๆปีนค่อยๆปีนค่อยๆเฮ้ย กูจะรีบทำไมวะ โอเค โอเค รีบหนีรีบหนีเร็วเร็ว เอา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 โอ้ย เอาเอาไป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  ทางนี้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 เออค่อยๆไปนะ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 ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเอาเอาเอาไม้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 เอา ลื่นผิดฝั่งอีกโอ้ย เอากูจะวิ่งทำไม โอ้ย เอาเอาจะไปกดสองครั้งทำไม ค่อยๆนะค่อยๆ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 เอาโอเคมันปาแล้วแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้เออสายไปนั่นแหละนั่นแหละสวยไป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 เก็บเร็วเอาปีนสะพานไปสิเออ เร็ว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 โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยปีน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 เร็ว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 ไม่รู้มันตามมาหรือยังนี่เร็ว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 เซ่โอ้โหอยู่ที่ไหนกูไม่สนแล้วไปเอ้าเฮ้ยน้องตายเหรอเอ้าเอาโอเคหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีเอาไป ซิกแซกทำไมเราเสียแล้ว เอาเข้าไปเข้าไปเข้าเข้าเอาเอาไม่เข้าละเออโอ้โอเค เอาแล้วขังเอา ไม่ไม่ชวนน้องเอา แล้ว กูกูต้องกูต้องหนีเหรอ เออโอเคกูไม่สนอะไรทั้งนั้นกูไปก่อน โอเค เฮ้ยเสียงใครวะ ฮะ เอ้าชิบหาย โอ้โห มันมันเห็นมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเร็วเร็วลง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 สิมันมาแล้วเร็วเร็วมันเป็นใครวะเนี่ย ฮะโอ้โห มันก็นั่งชิวๆอยู่ดีๆพอซิกเข้าไปมันเห็นเลยโอ้โห นกพิราบนกพิราบช่วยด้วย มันตามมาแล้ว โอ้โหซิกมึงปีนช้าเหลือเกินเร็วๆสิ เร็ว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  ซิก ช้าไปหรือเปล่าวะ อ้าวโอ้โห จะปีนลงไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันสูงจัง เฮ้ย เอาเร็ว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 รีบลงไปรีบ โอ้ยซิกเอ้ย แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ย เอ้าน้อง อะไรอะ เอ้า <laughs> กูกูไปกดน้องคนนั้นหล่นลงไปเลยเอ้าเออช่างแม่งโอ้โห น้อง พี่ขอโทษนะแต่พี่ต้องหนีจากที่นี่ก่อนนะพี่ไม่รู้จะช่วยน้องยังไงพี่ไปก่อนนะเอ้า โอ้กูไม่สนแล้วไป <laughs> เอาวะหน้าผา เอ้ยเรามาหน้าผาหน้าผาหน้าผา เอ้าโอ้โหกูโดนครับ เอ้าทำไงอะ เอ๊ะหรือว่าต้องช่วยน้อง อ๋อมา เนี่ยน้องนี่ตกลงมาแล้วอะ เออสงสัยผมคง ช้าว่ะน่าจะช้า เป็นเพราะผมช้าแน่เลยอะ เออ แต่ตอนเนี้ยเนี่ยอยู่กันอยู่ตั้งเอาเอาเอาเซ็ก โอ้ย เร็ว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  เอ้ยแล้วน้องคนนั้นจะตามมาช่วยไหมนี่ เอาว่ะถึงหน้าผาแล้ว เอ้าทางตัน ทำไงวะเอ้ย เอ้ย อะไร โอ้โห หลอมละลายเลยกู ทำไงวะ เนี่ยมีน้องคนนี้ตามลงมา โอ้โห โอเคโอเคลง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 ซิกมานี่มานี่มานี่มามาตรงนี้เร็ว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  เอาไม่ไม่ต้องไปสนใจแล้วเร็วๆไป กดที่ไหนหินเหรอหิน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  หินเอ้าเดี๋ยว เอ้า แล้วกูต้องทำยังไงวะ โอ้โห หรือผมต้องช่วยน้องเขาก่อนนะ น้องน้องมาเร็วเอ้าไม่เอ้ยช่วยไม่ได้เหรอเอ้าชิบหาย เอ้ยไปทางนี้เหรอทางนี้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 ไม่ได้ว้าย เอ้ยแล้วทำยังไงวะเอ้ามันมีหินเนี่ยเอ้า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  อะไรวะ ตกลงต้องทำยังไงวะเนี่ย ฮะ เนี่ยน้องคนนี้ตกลงมาแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยว อ๋อผักผักผักไม้ผักไม้เอ้าไม่ผักไม่ผักไม้แล้ว โอ้ไม่ทันโอ้เออเออจับไปเถอะ <laughs> โอ้ผักไม้โอเค ผมก็ว่าอยู่แต่ว่าทำไมไม้ตรงนี้มันตั้งสง่างามอยู่ตรงนี้เออ ผลักไม้ว่ะ โอเค เอ้า เร็วๆโอเค ไป โอ้โห เรื่องง่ายๆแค่นี้กูทำให้เป็นเรื่องยากเนาะเออ โอเครีบไป มาน้องเร็วๆ เออช่วยซิกก่อน เอาว่ะ มาถึงแล้ว เอาเร็วๆน้องเออทุบไปสิครับ แล้วไงอะ ฮะ เอาโอ๊ย เอามันยังไม่ตายโอ้โห แล้วล่วงลงไปแบบนี้ เอา เอาเดี๋ยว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 เอา ตกคู่เลยทีนี้ เอ้า โอ้โหเหลือแค่ชุดเลยทีนี้ โอ้ ตายตอนจบเอาจบเลย <laughs> Very Little Nightmare โอเค จบเกมเรียบร้อย จบแบบงงๆ สุดท้ายซิกไม่รอด โดนสาป ให้จางหายไปเหลือแค่ ผ้ากันเปื้อนสี เหลืองเอ้ยไม่ใช่ผ้ากันเปื้อน เสื้อกันฝนเออเสื้อกันฝนสีเหลือง หนีแบบลุ้นระทึกมากอ่ะเออ โอเคจบเรียบร้อยครับสำหรับ Very Little Nightmare นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ผมเล่นจบครบทุกซีรีส์ของ Little Nightmare เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทั้งภาคหนึ่งภาคสองภาคสามและก็ Very Little Nightmare นะหลังจากนี้เดี๋ยวรอ ดี แอล ซี ภาคสามมาก่อนนะซึ่งจะมาในกลางปีหน้าเนาะที่คาดการไว้คือกลางปีหน้า Reanimal ก็มากลางปีหน้าเช่นกันเนาะที่คาดการไว้สองเกมนี้นะโอเคถ้านั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะใน ดี แอล ซี ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่ เอ้ายังไม่จบ เอาน้องคนนี้รอด อ้าว โอ้โหปีนปีนลงไป แต่ว่าข้างล่างมันมีแผ่นไม้อ่ะเออน้องรอดออกมาได้ครับแต่ว่าทิ้งซิกให้ไปตายนี่นะ <laughs> โอ้ อ่ะโอเค เดี๋ยว ดี แอล ซี ภาคสามมาเมื่อไหร่ Reanimal มาเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันต่อแน่นอนครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube M SAKCHAI Channel และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กับผมนะวันนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ